พอผมเห็นข้อมูลทั้งหมดพอผมให้ชุดสืบสวนผมไล่ไทม์ไลน์นะครับผมชื่นชมตำรวจนะครับนะเพราะเขาทำงานเร็วนะแต่ว่าผมก็นึกว่าจบแล้วนะ พอกลับมาเที่ยงคืนพอรุ่งขึ้นเนี่ยบ่าย มีคลิปใหม่แล้ว ผมเนี่ยต้องเรียกว่าเหนื่อยใจแทนนะครับ นะต้องเหนื่อยใจแทนนะเพราะว่ามันไม่จบถูกไหมครับทีนี้
ใช่ค่ะ
เราเนี่ยนะไปผู้บัญชาเนี่ยมันปล่อยไม่ได้เรื่องนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญวันนี้ก็ต้องดำเนินคดีทั้งหมดนะทั้งวินัยอาญานะครับอาญาผิดเรื่องไหนเช่นผมยกตัวอย่างเช่น ลุงเปี๊ยกเนี่ยเขาชี้ภาพแล้วเมื่อวานผมให้ชี้ภาพยืนยันแล้วตำรวจคนไหนเขาชี้ถูกตัวอันนี้ ก็ต้องดำเนินคดีกับตำรวจคนนั้นความผิดฐานใดก็คือหนึ่งความผิดฐาน ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกับอีกอันก็คือความผิดตามพรบอุ้มหาย นะครับ